สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่ครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่นครราชสีมาครับ
บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนายกสิริครับ
ท่านผู้ว่าโคราชครับคุณธงชัยเลือดุลเป็นประธานเปิดงานวันพริกประจำปี
จริงๆแล้วก็ ด้วยการประกวดริ้วขบวนจากทุกตำบล
2557 ของอำเภอขามสแกแสง อำเภอขามสแกแสงนั้นปลูกพริกมากที่สุดของโคราชทีเดียวครับ
รวม
พริกของเขามีคุณภาพมากครับ หลังจากเดินชมงานเสร็จสรรพแล้วก็มีการแข่งขันปลิดพริกครับ1 กิโลกรัมให้เวลา 5 นาทีใครปลิดขั้วหรือเด็ดขั้วพริกออกได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะนับเป็นเม็ดเลยครับ ปรากฏว่าแชมเปี้ยนนั้น 5 นาทีปลิดขั้วได้ทั้งหมด 440 เม็ด นอกจากแข่งขันปลิดพริกแล้วครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานนี้ก็คือประกวดแบบรถบุพชาตินะครับ
ค่ะขอให้ทุกท่านเข้าประจำที่ที่เดินทางมาถึงนะคะก็ขอให้ท่านตั้งอยู่ในที่มั่น
แต่ว่า ประดับด้วยพริกแทนที่จะเป็นดอกไม้ มีทั้งพริกแห้งพริกสดครับ เป็นรถบุพชาติที่สวยงามมาก ดูนะครับช้างยกซุงซุงนั้นเป็นเมล็ดพริกครับ
มี
หัวหง
ดนตรีนะคะมีนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่ง
ก็เมล็ดพริกสด ราชสีห์ครับมีทั้งพริกแห้งพริกสด ไซดักปลาครับ พริกทั้งนั้นครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานสวยงามเอาพริกมาออกแบบได้งดงามจริงๆ
สแกแสงประจำปี 2557 อำเภอขามสแกแสง
เดินทางต่อครับไปที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับคุณวินัยตรงจิตพิทักษ์ เดินทางไปที่แปลงนาวัดมุนีนฤมิตรเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวครับ นี่เป็นโครงการดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อ ดูนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็หาบข้าวมาครับ ฟาดข้าว หลังจากนั้นในวันเดียวกันเนี่ยครับ ตำข้าวครับ ดูนะครับมีการแข่งขันเปิดเพลงกันคึกคักมาก ดูจังหวะสิครับไม่มีขบเหลี่ยมขบจังหวะกันเลย นอกจากตำข้าวเปลือกเป็นข้าวสารแล้วครับ ยังมีการแข่งขันตำข้าวเปลือกให้เป็นข้าวเม่าครับ ดูนะครับก่อนจะตำนั้นต้องเอาไปแช่น้ำ เสร็จแล้วมาคั่ว ให้เปลือกแตกแล้วก็เมล็ดสุกเล็กน้อยครับเพื่อว่าตำแล้วจะได้ไม่แตกไม่หัก ดูครับ จังหวะสวยงามมาก และโปรดสังเกตนะครับงานนี้มีแต่ผู้สูงอายุทั้งสิ้น เด็กรุ่นใหม่นั้นลืมไปแล้วครับ หลังจากตำเสร็จแล้วครับ ฝัดเอาเปลือกออก จะเห็นข้าวเม่าแล้วครับ นี่แหละครับที่รับประทานข้าวเม่าคลุก หลังจากได้ข้าวเม่าแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือพรมน้ำเกลือใส่มะพร้าวขูดเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลทราย เป็นข้าวเม่าคลุกอร่อยเลยครับ นอกลู่สุดท้ายไปที่เชียงใหม่ครับตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเชียงใหม่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์มหาวิทยาลัยโลกครับ ในงานเลี้ยงนั้นบนเวทีมีการมอบธงให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปคือเม็กซิโก เสร็จแล้วครับนักกีฬาทั้งหญิงชาย ก็รำวงครับ ดูนะครับฝรั่งรำไทย ผู้หญิงก็พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับเกะกะเก้งก้างมากนัก แต่ผู้ชายสิครับฝรั่งลำไทย ดูนะครับมาแต่ละคนและเป็นฝรั่งกล้ามโตครับนักยกน้ำหนัก ติดกล้ามเนื้อรำไม่สวยเก้งก้างเกะกะไปหมดครับ เหมือนกันหมด ดูไกลๆเห็นท่ารำก็ทราบว่าไม่ใช่คนไทยแน่นอน และฝรั่งเสื้อสีฟ้าคนนี้ครับรำไทยแต่มีเล่นเอวด้วย ฝรั่งรำไทยที่ไหนที่นั่นครับเป็นแบบนี้ทุกคนไป พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่ครับ